กับสบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาก็สิมาอันแกะกล่องสุ่มเนาะกล่องที่แบบเฮาได้ลองสุ่มลองซื้อลอง F ไปนี่แหละนี่สองกล่องเลยห้านอยู่ที่ห้านพ่อค้าหล่อบอกต่อเนาะครั้งแรกแม่นที่เฮา F นะแม่นที่เฮาได้กดสั่งซื้อคือ รหัสเพิ่นน่ะ เอฟ แปดแปด เนาะเฮาก็ F ไปก็บ่และเพิ่นสุ่มปักหมุดในไลฟ์สดก็บ่ได้ถึงเฮาเฮาก็บ่ได้ได้อิหยังเนาะเฮาก็บ่รู้ว่าทางในสิเป็นหยังแล้วบัดนี้เฮาไป F อันรหัส เอฟ ห้าห้า บัดนี้ และเฮาก็โอนเงินมีหยังกันตามกติกาเพิ่นกดไลค์กดแชร์หั้นแหละเออ แล้วบัดนี้เฮาเขาเป็นคนสุดท้ายที่ถูกสุ่มปักหมุดนะเออ สาวสวรรณเขตคนเดียวเลยมื้อนั่นนะก็แบบดีใจแฮงแฮงแต่เฮาก็รู้แล้วว่ากล่องที่สองน่ะเฮาได้เงินอันหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าสิบพันเนาะเออเพิ่นให้อั่งเปาเฮามาพร้อมแสนเก้าสิบพันแล้วมื้อนี้เฮาสิมาแกะให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่ากล่อง เอฟ แปดแปด ค่ะ ได้เท่าใดอิหยังจังซี่หั้นน่ะแล้วก็ เอฟ ห้าห้า ค่ะ แบบเครื่องมีหยังมันสิครบตามที่เราเห็นในไลฟ์สดบ่มื้อนี้เราก็สิมาเปิดให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็ได้เห็นนำกันเลยเนาะโอเค ไปกันเลยอืมรหัส สี่สี่ศูนย์ นี่จะแม่น เอฟ ห้าห้า ตัวนี้นะจะแม่น เอฟ แปดแปด รหัสตัวนี้เนาะโอเคทุกคนเอามาเบิ่งกันเลยแบบนี้เด้อใช่เลยอืมนี่ก็แสนหนึ่งวะวะเดี๋ยวทุกคนป้าเป็นแพ็คดีได้นี่คันมีดบอกเขานี่กะแกะบ่ได้ อันแม่นเครื่องสินค้าของเพิ่นแม่นผงทรงขาวเนาะทุกคนกับสบู่ที่แบบเออสบู่สองก้อนเท่าได้ยังวะตัวนี้เห็นแล้วเห็นแล้วตัวนี้เขาได้เป็นอ่าเซรั่มเซรั่มเซรั่มมังกรอะไรกะสบู่เนาะสบู่สบู่มังไอสบู่หอยทากสโนนี่ได้สบู่ของแบรนด์เพิ่นสบู่เมือกมังกรนี่เนาะสบู่สองก้อนเลยกะอันนี้เนาะทุกคนแล้วเฮากะได้ซองอังเปาซองเงินแหละแต่กะสิมารุ่นเบิ่งพร้อมกันกับทุกคนนี่แหละว่าสิได้เงินทางในเท่าใดสิพันบ่สาวพันเนาะทุกคนได้เงินสาวพันได้เครื่องเพิ่นมาใส่แล้วก็ได้เงินนำโอเคกล่องนี้ผ่านไปแล้วมาต่อกล่องที่สองกันเลยกล่องที่เฮาบอกทุกคนนะเฮาอ่าโชคดีเฮาเป็นผู้โชคดีได้เงินหนึ่งล้านกีบเนาะแล้วเพิ่นก็แถมอังเปาเฮาพร้อมเฮามาเบิ่งไปพร้อมกันนะทุกคน นี่ ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นใจเต้นแรงมากเลยอ่ะ มื้อน่ะคันแม่นเฮาโอนเงินไว้ให้จักว่าเฮาสิเฮาเลือกกล่องหมายเลขห้าจักว่าเฮาสิได้สิบล้านบ่จัก โอนเงินซ่าเตี้ยเนาะทุกคน ซื้อครั้งแรก ครั้งแรกที่ซื้อห้านเพิ่นก็ได้ซื้อรหัส เอฟ แปดแปด นั่นแหละแต่ก็ซื้อตัวนี้นำ เด้อทุกคนเฮ้ยใจเต้นว่ะ ผงสงขาวตัวนี้ ทุกคน นี่สินค้าตัวใหม่ของแบรนด์เพิ่นเนาะ นี่ ผงสงขาวกินแล้วสีขาวขึ้นกว่าเก่า แล้วก็ตัวนี้สบู่เมือกมังกรเนาะทุกคนไว้ล้างหน้า บ้านเฮามันขี้ฝุ่นหลาย อันนี้ก็ ทุกคน มันมัน มันคือได้ เอ้าคือได้แต่ห้าสิบพัน เอ้าทุกคน แล้วอีก ที่เหลือมันมันไปใส่ เอาทุกคน ได้เครื่องบ่ครบทุกคน เขาจะได้แจ้งทางห้านเพิ่นก่อนเนาะทุกคน โอเค บ๊ายบาย ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อเมย์สิไปแจ้งกับห้านเพิ่นก่อนว่า มัน ได้เงินได้เครื่องบ่ครบนะทุกคน บ๊ายบาย แทนทะแดน นี่ ซองนี้แม่น ซองหนึ่งล้านกีบนะทุกคน แบบนี้เลยจ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบใบจ้าหนึ่งล้านกีบ ตัวนี้ก็ซองละแสน ตัวนี้เศร้าพันอ้ายเพิ่นแถมให้เด้มื้อนั้นในไลฟ์สด อันนี้ก็เศร้าพัน อันนี้ก็ห้าสิบพันนะทุกคน แสนเก้าสิบพัน แต่ก็อันนี้ ได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าสิบพันแล้วก็ยังได้ซ้ำได้สินค้าเพิ่นมากินฟรีนะคิดเบิ่งไหม นี่นะ เออ ไอ้ผงซองขาวแล้วก็สบู่สบู่เมืองมังกรนี่โตสั่งมาตัวใดกล่องไอ้ สั่งมาได้เงินเฮงสาวพันค่ะก็ยังใส่บ่ได้เบิดซ้ำ ก็ยังใส่บ่เห็นนี่นะมันหอม นี่ ถ้าสิลองกินมามันสีขาวเลยทุกคนโอเค บ๊ายบาย ได้เงินแล้วได้เงินแล้วทุกคน